องร้อยเซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาบอกว่าอยากซื้อผ้าขาวม้าใช่ไหมไปเป็นของขวัญของฝากวันนี้ค่ะคุณลูกค้าขาสั่งซื้อได้เลยเนาะหนึ่งผืนค่ะแบบโอนสองร้อยบาทค่ะ แบบโอนสองร้อยบาทเก็บเงินปลายทางสองร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อทั้งหมดสี่ผืนนะสี่ผืนแปดร้อยบาทคุณลูกค้านะคะจะได้รับนะคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วยโอเคไหมคะคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยมองหาของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลงานเกษียณคุณลูกค้าคะของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยเพราะว่าของเรานะคะจะจัดทำป้ายตรงนี้ให้ฟรีด้วยนะคุณลูกค้าขาเขียนข้อข้อความได้เลยที่ระลึกงานเกษียณอายุราชการใส่ชื่อใส่วันที่ใส่ตำแหน่งได้เลยคุณลูกค้าคะเดี๋ยวทางร้านจัดทำให้ด้วยคุณลูกค้าคะสี่ สี่ผืนแปดร้อยบาทแถมฟรีหนึ่งผืนคุณลูกค้าจะรับกี่เซตแจ้งจำนวนได้เลยคุณลูกค้าคะแจ้งกับแอดมินได้เลยโทรเข้ามาสั่งซื้อที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะชอบสนใจนะคะเป็นนี่เลย